วันนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดฟังคำสั่งว่าการลงโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะถือเป็นคำพิพากษาถึงที่สุดหรือไม่ ย้อนกลับไปเมื่อปี 66 นะครับ นายทักษิณเดินทางกลับไทย และถูกควบคุมตัวในทันที ก่อนจะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจจากเหตุฉุกเฉินทางสุขภาพ ระหว่างการรักษาตัวได้รับพระราชทานอภัยโทษ ลดโทษจำคุกจาก 8 ปี เหลือ 1 ปี และได้รับการพักโทษเมื่อ 18 กุมภาพันธ์ 67 สำหรับวันนี้ศาลได้ออกหมายเรียกทั้งนายทักษิณและนายมานพชมชื่นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าฟังคำสั่ง แต่ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อวันที่ 4 กันยายน นายทักษิณได้เดินทางออกนอกประเทศ โดยอ้างเหตุผลด้านสุขภาพ ตั้งใจจะไปที่ประเทศสิงคโปร์ แต่เปลี่ยนปลายทางเป็นประเทศดูไบ เนื่องจากความล่าช้าในการตรวจคนเข้าเมือง อย่างไรก็ตามนะครับ เจ้าตัวได้เดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวานนี้ 8 กันยายน เวลาประมาณเกือบๆ 15 นาฬิกา เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลในวันนี้ ท่ามกลางความสนใจของสังคมว่าจะมีคำสั่งใดออกมา และจะเป็นหมุดหมายสำคัญของคดีทางการเมืองที่คนไทยทั้งประเทศจับตาครับ